อันนี้
โอ้
นะครับ
6 PM แล้วตอนนี้ก็คือภารกิจก็คือให้ชิลไปก่อนตอนนี้
อันนี้คือพ่อ
เราไปที่ขับรถไม่ใช่เหรอ
โอเค
ไว้เออ
อ๋ออะไรเนี่ย
ภารกิจแรกเข้าไปในห้อง
โอ้มีคนมุดดิน มีคนมุดดินเมื่อกี้เนี่ย
เราจะต้องเคลียร์ขยะก่อนนะครับ
เขาบอกว่าให้เคลียร์ขยะก่อนในบ้านนี่เป็นคำสั่งจากคุณพ่อนะครับ
ทำได้ ทำไมคุณพ่อไม่ช่วยเรา
คุณพ่อดูทีวี
ไม่รู้ครับ
คุณพ่อขี้เกียจ
คุณพ่อเป็นคนชิวๆ
คุณพ่อไม่ขยันขันแข็งเลย
เราต้องมาทำอาหารนะครับซึ่งผมก็เคยเล่นเกมนี้แล้วผมโลตัสไปเคยเล่นแล้ว แต่พี่เพชรยังไม่เคยนะครับ
ผมไม่เคยอ่ะไอ้เตรียมมาม่าให้กับพ่อแล้วก็
เออ
ใช่ครับ
ตัวเราเอง4 คน
วัด
อะไรโอ้โหนี่คือสภาพของนี่นะครับของแบบ โอ้โหเขาเรียกว่ามาม่านะครับ
เราจะต้องทำให้พ่อแล้วก็พวก
มาม่า
นี่นะครับ
เราสิ
มาม่าเดี๋ยวกินพร้อมกันครับใจเย็นแล้วเดี๋ยวต้องทำอาหารตุนไว้ด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวคืนเราก็ต้องหิวคืนนี้เราก็ต้องหิวครับทำอาหาร
ให้พ่อก่อนให้พ่อก่อน
อ๋อคุณพ่อ
ฟังพ่อ
กินเลยกินเลย
เรียบร้อย
กิน
กินเลยกินเลย
ต้อง
กิน
ทำน้ำ
กินให้หมดครับต้องกินให้หมดโต๊ะ
กิน
กินให้หมดโตครับผมก็ได้
มันมีหลอดอาหารตรงซ้ายล่างใช่ป่ะแล้วก็หลอด
ง่ำ
energy ด้วย
ท
หน้าที่คือถ้าจะเต็มคือต้องนอนแล้ว
นอนต้องนอน
ำอาหารตุนไว้ครับทำอาหารตุนไว้
เฮ้ยเขาบอกว่าให้ไปฟังพ่อพ่อจะพูดอะไร
ไหน
ฉันอยากจะรู้จังเลยว่าใครมันจะมาเคาะประตูด้านนอกน่ะ
ล็อกกิ้ง
ฉันจะออกไปด้านนอกเพื่อเช็ค
เดี๋ยวพ่อจะไป
จำไว้ว่าต้องนอน ตอน4 ทุ่ม หรือไม่งั้นพ่อจะโมโหนะ
หรือ
คือพ่อ
จำครับ
จะออกไปด้านนอกทีเนี้ย
อันนี้ถัง
4 ทุ่มอาจจะต้องไปนอนเราจะต้องไปนอน
เพชรอันนี้ถังแก๊สครับถังแก๊ส
อันนี้เป็น
เก็บไว้คนละอันพี่เก็บไว้คนละอัน
เอาไว้อันนี้เอาไว้เติมครับเติมพวกอันเนี้ยถังออกซิเจน
หนูเป็นคน
ออกซิเจนเหรอเหมือนเป็น
ครับ
ใช่
เครื่อง generator ใน Resident Massacre ป่ะอะไรอ่ะคืออะไรออกซิเจนอ่ะ
Nope.
ต้องปิดไฟก่อนนอนไหมเนี่ยกูเนี่ย
ปิดปิดปิดด้วยพี่ปิดด้วย
ต้องครับต้องเข้าก่อนแล้วค่อยหนีครับ
ปิดด้วย
ไป
Turn off your light in the house ปิดไฟครับปิดไฟครับปิดไฟครับ
อย่าลืมปิดไฟนะด้วยนะ
มาขึ้นด้านบนกัน
ที่นั่นบน
ประตูเปิด
อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับเราต้องจองเตียงกันด้วยนะผมจะอยู่เตียงผมจะอยู่ใกล้หมานะครับเนาะ
แล้วผมจะอยู่ใกล้
เขาบอกให้ไปฟังข่าว
อ๋อฟังข่าวอ่ะไปฟังกัน
คือเมื่อกี้อ่ะ เขาบอกว่าให้เปิดประตูหน้าบ้านแล้วก็เช็คพ่อ
ๆสวัสดีครับทุกคนจะบอกเลย วิ่ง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 ทุกคนวิ่งเลยวิ่ง
วิ่ง
อ่ะให้วิ่งเหรอให้วิ่งเหรอ
ทุกคนทุกคน วิ่ง
ใช่ครับ
คือเมื่อกี้อ่ะ
แล้วเพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะวิ่งมา
ในข่าวอ่ะมันบอกว่ามันมีชาย
แล้วสุดท้าย
ลึกลับโผล่ขึ้นมาทีเนี้ยพยายามเราอ่ะอย่าสบตาเขา แล้วก็พยายามอยู่ไกลๆพยายามอยู่แต่ในบ้าน
เอานอนนอนนอน อันนี้ จริงๆอ่ะเขาให้เช็ค CCTV ครับก็คือกล้องวงจรปิดแต่ว่าเราไม่ต้องเช็คหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวพ่อยังไงพ่อก็ต้องมาอยู่ดี
Why are we still here?
Just to suffer.
เฮ้ยอะไร
รอเลยครับรออะไรนั่นแหละ
เฮ้ย
โอ้
ไปนอนไปนอน
อย่าตื่นครับใช่ครับห้ามตื่นจนกว่า
ครับ ตื่น
ต้องรอเขาพอทูทรีแพ้หมดก่อนพี่ค่อยตื่น
จนกว่าเขาว่า go to sleep จะหมดครับ
พอพอ
พ่อเขาเรา
พอกู
มา
พอกูยิ้มพอกูยิ้มกระตุกจิตกระชากใจเลย
ทีนี้ครับ อันนี้ก็คือ tutorial ครับ
เดี๋ยวเดียว
ไอ้ตั้มมันจะไปไหนเนี่ย
เรา
ให้
เราไม่ดีนะ
นอนเพื่อเมื่อพ่อมาคอยเช็ค CCTV การย่องจะปลอดภัยกว่าการเดินแล้วก็ นอนเพื่อเติมพลังงาน
ไอ้จริงพี่เพชรมันไม่จำเป็นต้องย่อก็ได้นะ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องติดไว้ด้วยครับ
วิ่งไปเลยครับ
ต้อง
ระวังพ่อตื่นนะครับถ้าพ่อตื่นพ่อก็จะมาเช็คเราครับ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าพ่อตื่นพ่อไม่ตื่นเนี่ย
แล้วทำให้พ่อตื่นกันไหมเราทำให้พ่อตื่นกันไหม
มันจะขึ้นใช่ปะ
ใช่ครับขึ้นแดงๆครับ
โอ
เฮ้ย
โอ้ยพอ้ตื่นแล้วพอตื่นแล้ว
นอน
วันนี้ hunger ใครเริ่มหิวแล้วครับ
เริ่มหิวแล้วเนี่ย
เขาก็เริ่มหิวแล้ว
ผมเริ่มหิวอะ
แต่ว่าเดี๋ยวพอหิวกว่านี้เดี๋ยวค่อยไป
พอเช็คอะ
รออีกสักคืน รออีกสักคืนนึงค่อยไปก็ได้มั้ง
โอเค
โอเค
เออ
ลงไปกินข้าวไหม
จริงนะปะวิ่งไปเลยพี่วิ่งไปเลยเก็บ
ยังยัง
stamina ไว้แล้วค่อยวิ่งลง
เลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งเลยเหรอ
หนูไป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 วิ่งไปเลยพี่
ไปเลย กินกินคนละหนึ่งอัน
กิน ยำยำยำ
เปิดไฟแล้ววิ่งเลย
พอวิ่ง
ไปแล้ว
เสร็จแล้ว พอกินเสร็จแล้วเราก็ต้องไอ้นั่น
กลับกลับกลับ
โอเค
อุ้ยเสียพ่ออะ
นอนก่อนเดี๋ยว
แม่ง
รีบๆวิ่งวิ่งมา
เดี๋ยวพ่อตื่นชิบหายเลย
ไม่เป็นไรพี่ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับเขา
หลักๆ
jump scare ด้วยครับ
โอ้โหชิบหายดิ
เสียงตั้งสแกนแม่งอย่างบรา
เนี่ย
แต่หลักๆก็คือต้องคอยกินคอยมานอนแล้วก็คอยหลบพ่อ
แล้วก็
แล้วก็ต้องเติมด้วยเออเติม
ยืนประมาณ
generator ด้วย
ใช่ครับ
เออมันเออนี่ไงไปแล้ว
refill เอ้า refill
ไปเลยไปเลยไปเลย
ให้ไปคนเดียวครับ
เสียสละเอง
ไปเสียสละครับ
ไปคนเดียวใช่ปะ
ใช่ครับไปแค่คนเดียวก็พอแล้วครับ
พี่กันเลยครับ ให้วิ่งมาเร็ว
ไปแล้ว
อิมวิ่งมาไปสู้ๆผมถือถ้วยมาม่าอยู่ครับ
ผมก็ถือ มันไม่เหมือนมาม่า
ทำไมพ่อยังไม่ตื่น
มันเหมือนแบบ
ทำไมพ่อยังไม่
เหมือนขนมขบเคี้ยว
มันเหมือน
มันทำให้พ่อตื่นได้ด้วยเหรอ
โอ้ยพ่อขึ้นมาพ่อขึ้นมาพ่อขึ้นมา
โอ้ยไป
เอาอยู่ได้ โอ้
เกือบแล้วตาย
เกือบ
โกดโอเคแบบ
อีกแล้วไม่ถึงวันวะ
วิ่งไปไหม วิ่งเฮ้ย
ตื่นแล้วใช่ไหม
วิ่งไปกินข้าวเลยวิ่งไปกินข้าวเลยไหม
ไปกินไปไปกินไปหิวหิว
วิ่งไปเออวิ่งไปกินข้าว ถ้าไม่กินนี่จะเป็นอะไรปะวะ
ยังเลยยัง
ตายพี่
ก็จะอยู่ตายครับ
ยำ
เอาหน่อยอาหารหมดอาหารหมดทำอาหารทำอาหาร
หามาหาเลย
ทำอาหารก่อน
พอตื่นก็คือจะมีคนลงแน่นอนดูตรงนี้
ถ้าพ่อ ถ้าพ่อตื่น
โอ้ เรียบร้อยจุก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  อ้า
จุก
วิ่ง
ไปแล้ว
จุก จุกวิ่ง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 
ใครจะรอดใครจะรอด
อย่าเลย
ใครจะรอดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอดรอด
วิ่ง
เฮ้ยรอดว่ะ
เนี่ยโอ้ยเยอะเยอะ
เกือบตาย พ่อกูแค่จะต้มมาม่า ไป
โอเค ไปต้มมาม่าไหมครับ
ไอ้พี่ตอนนี้พ่อไม่ได้เห็นเราลงมากินกันแล้วพ่อไม่ยังเช็คมาเช็คอีกเรานอนอยู่แม่งคนโง่อะ
กูควรจะวิ่ง
วาง
4 คูณ 100ไป4 คูณ 100 4 คูณ 100
เฮ้ยกูเด้งเสียวตอนพ่อตอนต้องเดินผ่านพ่อเนี่ยแม่งเสียวพ่อตื่นขึ้นมาแล้วจ้าเอ๋
ผมก็ กินไปหมดแล้ว เออลงมาแล้วก็ได้ไหม
เนี่ยยิเขากลัวเนี่ยเขากลัว
ไป
เขากลัวเสียเราเสีย
ไป
เราทำให้พ่อ
เพื่อคอนเทนต์
หมดไหมเขาใส่ได้ไงเขาใส่ไปได้ไงคนแรกเฮ้ยนอนนอนนอน
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง
รับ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 
โอ้ย
เกือบ
หิวอีกแล้ว
พ่อไป
เร็ว ผมได้หิวตาย
กูจะกินมาม่า
ไอ้พ่อมันติดบั๊กเปล่าวะเออเนี่ย
ไป วิ่ง
วิ่ง
4 คูณ 100 เลยครับ
ไปเติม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 เขาไม่หิว
ไปเติม generator แล้วก็ไปกินด้วย
ไม่หิวอีกอะอะไรวะเกม แม่งไวจังวะ
ไปทำมาม่ากัน
ผม
ทำมาม่า
ทำเลย
ผมกินเสร็จแล้ว
อ้าวเฮ้ย
มากู
แม่งเกมบั๊กเขาวางไปตรงที่พ่อแม่งกินแล้วแม่งมาม่าหายอย่างกังเลย
เดินผ่านพ่อ
เมื่อกัน
ดู CCTV ได้เออลองดูดีกว่า
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ยแต่ว่ามันจะดีเหรอพี่
เพื่อคอนเทนต์เว้ย
พ่อโอ้จะตายไหมเนี่ย
เฮ้ย
อ้า
นี่
ไอ
ว
นอนนอนนอนไป้ ไปอยู่ละ
เกือบ
ไปไปอยู่ละ
โอ้ ไม่ตายไอ้เกมไม่ตายเว้ย
ไอ้ไปยังไม่ตาย
พ่อกูยิ้มกระตุกจิตกระชากใจ
ต้มมาม่าไหม
ทุกคนรู้เปล่าเราสามารถรอดได้เพราะคุณปู่เราให้โชคเราอยู่
ต้มมาม่าไหม ต้มมาม่าก่อนพี่เอ้าไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนผมเลยโอ้โห
ไม่มีใครอยู่เลยยืนดูพ่อตื่นยืนดูพ่อตื่น
มายืนดูพ่อตื่น
พ่อตื่น
ไปดีกว่า
แล้วเพื่อคอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์
ไม่อยากดูพ่อตื่นนี่ไง
อยู่ละได้ไป
เกือบแล้ว
เสียงใครเสียงใครคนวะ
ไอ้ใครแม่งกดวะ
รถโลตัสครับรถ
ผมหลับอยู่พ่อ
เราต้อง
พ่อติดบั๊กไปเนี่ยโอเค
เราต้องรีบไป
ไปแล้วอยู่ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยหิว โอ้ยหิว
มา หิวเว้ย
เอ้ย generator generator
โอ้ยหิว ขอกินนะ
generator กูจะไหวไหมเนี่ย
อ้าวไปแล้ว
กินไม่ได้ ทำไม
สวยแล้ว
เพื่อดีกว่า
ไม่สามารถกิน ทำอาหารเร็วจะตายแล้ว
ต้อง6 โมงเช้าป่ะเนี่ยถึงจะรอด
ใช่ครับ
ใช่ใช่พี่
ได้แล้ว
พ่อ
ย้าย stamina หมดครับ
พ่ออย่านะพ่อ
เฮ้ย
อย่า
เติม generator หน่อยไหมมันจะหมดแล้ว
stamina หมดว่ะ
อืม
นอนก่อน
โลไลท์
เราจะผ่านเกมนี้ตั้งแต่ตาแรกเลยไหม
ทำให้พ่อ โอ้ ถ้าผ่านเกมนี้ตั้งแต่ตาแรกมันก็ดีนะครับ เฮ้อ พ่อ
คุณพ่อมาเข้าน้ำคุณพ่อมาขี้
<laughs> พ่อขี้พ่อปวดขี้
อืม
เราต้องไปทำอะไรอีกไหมเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยรอดโอ้ยผ่านแล้ว
6 โมงเช้า
ไม่อะผมนอนอยู่
<laughs> โลตัสนอนอยู่ เฮ้ยเรารอดกันหมดเลยนะเนี่ย
This is plenty less there
เออ
อ่ะ
แล้วไงต่อ
ขณะที่กำลังนั่งกินข้าวกับพ่ออยู่ผมก็นั่งดูCCTVได้ไงก็ยังไม่รู้เลย
มา
Let's eat shall we talk about it
มากินกันเลย
ผมไม่มีนำ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะเมื่อคืนพ่อ
เนี่ย
มีคนมาบังคับวิญญาณของพ่อแต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว
คนเข้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วหนูพ่อรู้ได้ไง
จริงเหรอพ่อ
พ่อรู้ได้ไงก่อน
ว่าพ่อแม่งโกหกแน่เลย
ไม่เลยลูก เรามากินกันเถอะ
ใช่แล้วลูก เรามากินกันเถอะเอ้ยเรามาอวยพรกันเถอะก่อนเรา
โอ้โห
เอ้า
เดี๋ยวติดตาม chapter 2เดี๋ยวผมก็จะชวนพี่มาเล่นด้วยครับ